การจูนแบบ next level กับระบบที่ซ่อนอยู่ในเกม เหตุผลที่ผมข้ามทฤษฎีเกียร์ 3 นั่นก็เพราะว่ามันมีเรื่องที่สำคัญมากกว่าในการจูน ระบบ traction control เพื่อเป็นการปูพื้นก่อนที่จะไปสู่คลิปนั้น และนี่คือรายการ Intro Gamer Intro Gamer เติมเกมคุ้มสุดขีดต้อง MxLaren Shop ใช้เพียงแค่ ID เท่านั้น เติมง่ายปลอดภัยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายให้บริการ 24 ชั่วโมง และขอย้ำว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน อย่าลืมนะครับ เติมเกมคุ้มสุดขีดต้อง MxLaren Shop ลิงก์อยู่ใต้ description สามารถกดเข้าไปเติมกันได้นะครับผม เรื่องแรกที่เราจะพูดกันคือระบบ traction control หรือชื่อเต็ม traction control system ระบบที่ช่วยควบคุมการไถลของล้อ เพื่อให้รถเกาะถนนได้ดีขึ้น โดยเฉพาะเวลาขับบนพื้นที่ลื่นๆ หรือเร่งแรงๆ แล้วล้อหมุนฟรี ระบบนี้ก็จะทำงาน หรือจะพูดให้เข้าใจง่ายๆ คือระบบป้องกันอาการ understeer หรือเรียกว่าระบบป้องกันอาการรถไหลนั่นเอง
ช่วยถอด traction control ออกให้ทีสิครับ
มันก็กันรถไหลนี่ แล้วทำไมต้องปิดล่ะ นั่นก็เพราะว่า 1. ระบบนี้จะเข้าไปลดกำลังของเครื่องยนต์ 2. ระบบนี้จะทำการเบรกอัตโนมัติ ขณะที่ล้อหมุนฟรี 3. หรือทั้งสองอย่างร่วมกันทำให้รถเสียความเร็วไปช่วงหนึ่งก่อนจะออกโค้ง หรือจะพูดง่ายๆว่าระบบนี้เป็นระบบที่จะคอยดึงขาเราให้เราขับได้ช้าลง ในช่วงของจังหวะจะออกโค้ง อาจจะ 0.25 วินาที หรือ 0.5 วินาที หรือแล้วแต่การขับของแต่ละบุคคล แทนที่รถจะออกตัวได้เร็ว มันทำให้รถคันนั้นช้าลง ลองนึกภาพง่ายๆ สมมุติว่าในสนามมีโค้งทั้งหมด 10 โค้ง นั่นหมายความว่าคุณขับรถช้ากว่าคันข้างหน้าประมาณ 5 วินาที นั่นเป็นเวลาที่ค่อนข้างเยอะมากสำหรับเกมแข่งรถ กับการถ้าคุณปิดระบบนี้ไว้ มันก็จะเหมือนกับสบู่ที่วิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นั่นเอง ซึ่งก็ต้องบอกว่าได้อย่างเสียอย่าง ซึ่งในเกมแข่งรถเนี่ยระบบนี้จะมีอยู่แทบทุกเกม แล้วใน Racing Master มีไหม คำตอบคือมีครับ ลองมองขึ้นไปดูข้างบนครับ นั่นแหละครับ TCS แล้วเราจะปิดมันยังไง ขั้นตอนแรกปิดตั้งค่าตัวช่วยทั้งหลายก่อน อันดับ 2 ไปที่การจูน แก้บรรทัดที่ 3 ตรงอิเล็กทรอนิกส์ มันจะมีอยู่ด้วยกัน 3 ระดับคือ 1. เปิดตลอดเวลา 2. เปิดแค่บางช่วง 3. ปิดไปเลย เลือกตามความสามารถของผู้เล่นและตามความสามารถของรถ ซึ่งไอ้ระบบเนี้ยพยายามอย่าไปปิดตามผู้เล่นอื่น หรือปิดตามรถคันอื่น ควรจะปิดตามความสามารถของตัวเองและความสามารถของรถ เพราะอะไรเราก็น่าจะรู้กันดีนะครับ ระบบต่อมาระบบ ABS หรือชื่อเต็ม Anti Lock Braking System เป็นระบบที่จะเอาไว้กันล้อล็อกเวลาเบรก ระบบนี้เป็นอีกหนึ่งระบบที่จะมีอยู่แทบทุกเกมแข่งรถ ซึ่งใน Racing Master ก็มีเช่นกัน ซึ่งใน Racing Master เนี่ยมันจะซ่อนอยู่ในเบรกเท้า ซึ่งเมื่อเรากดเบรกเท้าแรงๆเนี่ยระบบนี้ก็จะทำงานทันที ระบบนี้จะทำให้ไม่เกิดอาการ oversteer วิธีใช้งานระบบนี้ที่น่าจะเห็นผลมากที่สุด ก็คือจะเป็นช่วงที่รถเกิดอาการ oversteer หรืออาการท้ายปัด และเราใช้เบรกเท้า ระบบ ABS จะทำงาน ซึ่งการทำงานของมันจะดึงหน้ารถให้กลับมาตั้งตรง แต่ในทางกลับกันมันก็จะเสียความเร็ว ถ้าเราใช้เบรกเท้าคู่กับคันเร่ง ระบบนี้ก็จะทำงาน จะสังเกตได้ว่าเมื่อเรากดเบรกเท้ากับคันเร่งพร้อมกัน รถจะยังสามารถขับต่อไปได้ แต่จะไปได้ในความเร็วที่ไม่ได้สูงมาก และจะทำการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นิดหน่อย กลับกันเมื่อเราเข้าโค้งด้วยความเร็วที่สูงและใช้เบรกเท้า
แถมระหว่างการขับ Traction Control กับ Stability Control แย่งกันทำงานไม่หยุด
หรือชื่อเต็ม Electronic Brake Force Distribution หรือจะเรียกง่ายๆว่าระบบ Stability Control ระบบกระจายเบรกอัตโนมัติแบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งระบบนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อเราขับรถด้วยความเร็วที่สูง และเรากดเบรกเท้า และระบบ ABS ทำงาน ถ้าระบบ ABS เอาไม่อยู่ ระบบนี้จะทำงานต่อเนื่องทันที ซึ่งมันจะทำการล็อกล้อหลังทำให้รถนิ่ง ไม่สามารถหักซ้ายหักขวาได้ ซึ่งในส่วนนี้ผมยังหาประโยชน์ที่จะใช้กับมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้ามไป ระบบสุดท้ายระบบ AYC หรือจะเรียกชื่อเต็ม Active Yaw Control คือระบบควบคุมการหมุนของรถรอบแกนกลาง โดยการถ่ายแรงบิดไปซ้ายหรือขวาของล้อหลัง เพื่อให้เข้าโค้งได้ไวขึ้น มั่นคงขึ้นทำงานตอนกดเบรกมือ ซึ่งทุกคนก็น่าจะเคยกดกันเป็นประจำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ข้ามไป หนึ่งในความลับของการจูนอีกเรื่องหนึ่งคืออัตราเร่ง ซึ่งการเพิ่มอัตราเร่งเนี่ยนั่นหมายความว่าเมื่อเวลาเราเข้าโค้งเราจะหลุดจากเกียร์ 2 ได้ไวขึ้น รวมไปถึงการเพิ่มอัตราเร่งเนี่ยจะไปช่วยแก้จุดบอดของการเปิดระบบ TCS ด้วยนั่นเอง อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำคัญมากของการจูนแถวสุดท้าย การเพิ่มน้ำหนักของรถเพื่อเพิ่มแรงยึดเกาะ นั่นก็หมายความว่าเราจะเร่งได้ช้าลง เพราะว่ารถก็จะใช้ torque เยอะขึ้นทำให้เปลี่ยนเกียร์ได้ช้าลง อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเกร็ดเล็กๆนะครับสำหรับการจูน ในการแข่งขันการที่ pro player เล่นเก่งจนไปถึงจุดสูงสุดของเกม โดยที่ไม่มีข้อมูลอะไรพวกนี้ทำให้การแข่งขันหลายเกม ถึงมีสิ่งที่เรียกว่าโค้ชมาคอยบอก สิ่งพวกนี้เพิ่มเติม โค้ชเนี่ยจะมีหน้าที่คอยบอกเรื่องพวกนี้นะครับให้กับ pro player เพื่อให้ pro player ไปถึงปลายทางได้นั่นเอง แต่ถ้าเราฝึกฝนด้วยความเข้าใจ เราสามารถทะลุกำแพงที่ pro player บางคนไม่สามารถก้าวข้ามผ่านไปได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งโค้ชนั่นเอง รถที่แรงขึ้นไม่มีทางที่จะมีข้อเสีย การที่รถแรงขึ้นแล้วคุณควบคุมไม่ได้นั่นหมายความว่าคุณยังอ่อนหัด เพราะฉะนั้นก็ต้องทุ่มเทกับการฝึกให้มากขึ้น และถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม สามารถสนับสนุนผมได้ด้วยการสมัครเป็นสมาชิกข้างล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเติมเกมคุ้มสุดขีดต้อง MxLaren Shop ลิงก์อยู่ใต้ description สามารถกดเข้าไปเติมกันได้นะครับ แล้วก็ติดตามคลิปใหม่ของผมได้ทาง Shadow Shot Channel เช่นเคยนะ และทั้งหมดนี่ก็คือ Intro Gamer
Use the slipstream. Get ready to overtake. Let's go! We've caught up! Your speed is unmatched. Well done!
นะ
ขอแค่ได้เถียงไว้ก่อน
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปก่อนเอาเดี๋ยววันนี้จะมีคลิปลงพี่
โอ้ย
ทำเนื้อเสร็จแล้ว
บิกาจูกับมินเนี่ยน <chuckles> สมัยนี้ศึกระหว่างบิกาจูกับ
ปอร์เช่ 911 1,700 ซะด้วย
มินเนี่ยน
ไหวไหมวะเนี่ย มัน
อืม
จะสักกี่ ECU วะ
เดี๋ยวจะไปนั่งทำลายใหม่ละ
นั่งทำอะไรหน่อยใหม่นะ
ลายรถ จะไปแปะชื่อตัวเองอะ
ทำลายของตัวเองใช่ไหม ของพี่เป็นลายของตัวเองหมดทุกคันเลยนะตอนเนี้ยเอ้ยเป็นคันหลักๆที่พี่เล่นเนี่ยส่วนใหญ่พี่เปลี่ยนไปเกือบหมดแล้ว
ใช่
โอ้ยเต้าหู้โคตรแรงอ่ะเต้าหู้โคตรแรงอ่ะ
แรงเลยจะมาสู้
แน่นอน
เหรอ ไปดี เข้าโค้งดีกว่าวะ
นี่คนที่ใครเนี่ยพี่
ไอ้กันไง
โอ้ย อ้าวไอดีใหม่เหรอหรือเปลี่ยนชื่อ
มาละรหัส <chuckles>
เอาไอดีเพื่อนมาเล่น
อืมเอาเลยเพื่อนเนี่ย
มาละไอ ดี
We're closing in on the leading racer.
อ๋อ
ไอดีตัวเองไม่มีรถจะเล่นละ
Keep going.
จะมีก็
Victory is within sight.
ไม่มีกระจิตกระใจเล่นละหรือว่าตันละ
ก็ถ้าปิดแต้มได้เดี๋ยวเล่นด้วย แต่มันไม่ปิดแต้มไม่ได้อะ แต้มเดี๋ยวเล่นให้ดูเลยครับแมคลาเรนแต้มอันดับหนึ่งเขาเล่นยังไง ใส่มาด้วยความยากลำบาก
ขึ้นแรงหนึ่งแล้วเหรอ
แม่งก็แต้มอันดับหนึ่งตอนนั้น เดี๋ยวน่าจะเอ Facebook โกน่าจะให้ใครสักคนมาเล่นแล้วก็ไอ้นี่แล้วมั้ง
มันเป็นอารมณ์เหมือนสุลต่านจ้างมาเล่นอย่างเงี้ยเหรอ
ผมก็ไม่รู้ แล้วก็แบบอยู่ๆก็ขึ้นอะตอนแรกมันไม่คิด
Super fast.
มันระดับหนึ่งแล้วแต้มแค่1,700เอง แล้วพักปุ๊บอยู่ๆอยู่ๆแม่งพอผมขึ้น1,800ปุ๊บแม่งเอาตามเลย
โอ้เฮียแล้วกูไปสะกิดหน้าสะกิดขอบทำไมวะเนี่ย
เราเราหวังจะแซงมากเกินไปไงเราอะ
รถ รถ